จังหวัดสิงห์บุรีที่นอกจากจะโด่งดังในเรื่องของปลาช่อนที่แสนอร่อยแล้ว ก็ยังมีเครื่องปั้นดินเผาที่เรียกว่าไหสี่หู ซึ่งจะมีลักษณะเหมือนโอ่งแต่ใบเล็กและมีหูสี่หู โด่งดังถึงขั้นที่นำมาตั้งเป็นชื่อตลาดนัดแห่งหนึ่งในอำเภอบางระจัน และที่ตลาดแห่งนี้มีเพื่อนช่างของเราไปเปิดบูธอยู่ใกล้ๆกับปากทางเข้าตลาด แทบไม่ต้องเดินหาก็เจอหน้ากันสบายๆค่ะ
ผมช่างนิมิตรนวลแตงหรือช่างช้างครับรับติดตั้งจานดาวเทียมกล้องวงจรปิดและแอร์ PSI ครับอยู่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
กว่าจะมีร้านเป็นของตัวเองทุกวันนี้ ช่างช้างใช้วิธีครูพักลักจำเอาจากเพื่อนช่าง ตั้งแต่สมัยยังเป็นลูกมือ ค่อยๆฝึกฝนจนเก่ง และออกรับงานเองได้ในที่สุดค่ะ
ก็มีเพื่อนมาแนะนำว่า ให้มาขายจานดาวเทียมให้ครับก็ให้ใบละห้าร้อยบาทก็สนใจอยู่ ตอนนี้คิดไปคิดมาถ้าเราทำเองก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ ไม่ได้เรียนจบมาทางด้านนี้ครับก็อาศัยรักจำเอาไปติดตั้งกับเขาก็คือดูเขาทำก็เลยไปสัมมนา PSI แล้วก็เริ่มทำมาเองตลอด ปัจจุบันนี้ก็ทำมาตกสิบปีแล้วครับ
ช่างช้างเลือกการออกบูธตามตลาดนัดหรือที่ต่างๆ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในแต่ละวัน แทนการเปิดร้านเป็นหลักแหล่ง เพราะมองเห็นช่องทางสร้างรายได้จากการได้พบปะลูกค้า และประชาสัมพันธ์ร้านตามที่ต่างๆไปในตัวค่ะ
การออกบูธก็จะออกทุกวันนะครับเป็นช่วงบ่ายโมงเย็นของทุกวันวันจันทร์หายสี่หู วันอังคารก็จะเป็นนัดปากบางก็จะย้ายไปเรื่อยๆครับแต่เราก็ไม่ทิ้งลูกค้า ก็จะบอกกับลูกค้าว่าเดือนหนึ่งเราอาจจะมาลงหนึ่งครั้งแล้วก็จะสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆสำหรับการออกบูธผลตอบรับดีมากครับ ก็จะมีลูกค้าโทรมาประจำทุกวันเฉลี่ยวันหนึ่ง สามถึงสี่ รายครับเมื่อก่อนเรามีลูกค้าแค่สิบร้อยตอนนี้เพิ่มมาหลายหลายหลักร้อยเลยครับหลักพันแล้ว
เรื่องของการบริการไว้ใจช่างช้างได้เลยค่ะ เพราะคนคนนี้รักงานบริการมาก และไม่เคยเหนื่อยหรือว่าท้อแท้กับการบริการลูกค้าเลย
ก็ยึด เวลาเป็นหลักตรงต่อเวลาครับคือลูกค้าคือเป็นแรงผลักดันครับ ถ้ามีลูกค้าโทรมาหาเราเราก็ดีใจไม่ท้อครับ ก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยครับทุกท่านถ้ามาเจอผมก็แวะมาทักได้ครับพร้อมให้บริการครับ
ช่องทางในการสร้างโอกาสและรายได้นั้นมีหลากหลายช่องทางนะคะ อยู่ที่เราจะเลือกและทุ่มเทกับมันมากแค่ไหน ขอเพียงมีใจรักและตั้งใจทำให้ดีอย่างสม่ำเสมอ แม้เริ่มจากศูนย์ก็จะกลายเป็นแสนได้อย่างแน่นอนค่ะ